สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3 ครับ โอ้ เรียบร้อย อยู่ข้างทาง ไปไงมาไงเนี่ย ถนนลื่นครับ ลื่น น่าจะลื่น ลงข้างทาง ไปไงมาไงพี่ ฮะ เอา ทำไมได้ไปจอดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปแอ่งน้ำแม่งเรียก
<laughs> ทางมีแม่เรียกใช่ไหม
โอ้โห แอ่งน้ำแม่งเรียกมานี่ก่อน
เออ เขาว่าจอดก่อน จอดก่อน
แล้วเอาเที่ยวสุดท้ายแล้วด้วยนะ
เออ
มาแล้ว
เออ
พอแล้ว โอ้โห
โอ้โห ก็ได้เที่ยวสุดท้ายพอดีเลย จอดอยู่ตรงนี้
โอ้
แต่ทางมันลื่นจริงไง
เออ ลื่น โอ้
ครับ
เอาไม่อยู่อะ
เนี่ย หน้าตาคนขับ ไม่เป็นไร เป็นเจ้าของรถ เป็นรถของแกเอง เออ ไม่ซีเรียส เขาไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ขับเอง ทำเอง เจ็บเอง <laughs> แต่ถ้าคันนี้นี่ คนขับไม่ซีเรียส เถ้าแก่ซีเรียสเลย
ตรงนี้แอ่งนี้ไม่น่าติดนะ เรียบร้อย ขยับสองที บึ๊บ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 
เออ ผมเกือบเหมือนกัน เนี่ย ตรงเนี้ย ผมสู้ไปเอียงเอียงไปฝั่งนู้นอะ <laughs> รอบที่แล้วก็นั่นน่ะ ตามทางอ่ะ ถ้ามันไม่มีร่องตรงกลางหนุนไว้อ่ะ เออ งั้นก็ลงข้างทางเหมือนกัน มีสลิงเปล่า ไม่มีอีก
ดึงไม่ขึ้นแล้วมั้ง ครึ่งล้อแล้วนะ ต้าน
มีแต่แมคโครใช่ไหม เดี๋ยวไปเรียกแมคโครมาให้งั้นน่ะ
เรียกแล้วมั้ง
ฮะ เนี่ย ใครเรียกอ่ะ นี่ โอ้โห เรียบร้อย แอ่งน้ำเรียก ถามหาเลยแอ่งน้ำ โอ้ ลื่นจริงๆนะครับเนี่ย แค่คนเดินเนี่ยยังลื่นเลย มันดินเหนียวนะนี่ ดินเหนียวผสมกรวดนะครับเนี่ย อู้ ดู เนี่ย แค่คนเดินเดินลื่นๆแล้วเนี่ย นับภาษาอะไรรถ ถ้าไม่มีเนี่ย กั้นไว้นี่ ลื่นตกข้างทางแน่ ถ้ามันไม่ขึ้นมานะ โอ้โห สุดจัด แมคโครเดี๋ยวก็มา รถมาเหรอ ไอ้ฝั่งนู้นก็มา ต้องขออนุญาตเขาวิ่งแล้ว ขออนุญาตรถ อะไรนะ ทีมงานลูกชาวไร่อะ ผมต้องลัดไปทางนี้ละเที่ยวหนึ่ง ไม่ว่ากันนะ ถ้าเขาได้ดูอะ เว้ย ไอ้รองเท้าเนี่ยไม่อยากจะมาด้วยนะ <laughs> ไอ้คนอยากจะพาไปไม่อยากจะไปอะ ถนนลื่นจริงๆครับ โอ้ รถลูกชาวไร่มีแต่สวยๆเลยนะ อันนี้เท่ากับเก็บหลักฐานไว้ให้เขาเลยนะเนี่ย อันนี้คือ ยังไงอะ จะพูดยังไง ถ้าฝนตกถนนลื่น ลื่นลงข้างทางอยู่แล้วครับ โอ้ ทางเขาดีจริงๆฮะ โอ้ นนมาแล้วแมคโคร โอ้ <laughs> งาน <laughs> มีแต่แกแหละมาช่วยครับ คันไหนจมอยู่แถวเนี้ย แกมาช่วย อันนี้เป็นรถบริษัทของฟาฮาราครับ โอ้ ใครเนาะเอาขยะมาทิ้ง ฝนตกโปรยๆ มาแต่ให้ลื่น ว่าจะได้เนื้อสักเท่าไหร่ครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูดิ เมื่อกี้ได้ 47 รอบที่ผ่านมาได้ 47 ใส่ 19 ตัก ก่อนรอบหน้านั้นอีกได้ 45 ใส่ 19 เหมือนกัน มาดูว่าได้กี่ตันนะ ทรายเปียกด้วยนี่ เป็นน้ำเลย ไหลมาข้างหน้า 47 47 โอ้ จอดแล้วคันหนึ่ง 47 เกือบ 48 จะขึ้นไหวหรือเปล่าเจ้าหลงนี่ ดูแม้แต่ทางตรงนี้นี่เปียกชุ่มไปเลย วิ่งตามดีจริงๆ ไอ้คนวิ่งตาม เห็นตะคุ่มตะคุ่มดำๆ ดูเขาวิ่งตาม <laughs> ลูกพี่ ลูกพี่เดินไปไหนนะลูกพี่